สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม หากถูกใจคลิปและ Channel ช่องนี้นะครับ ก็สามารถให้กำลังใจกันด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ อย่างการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ ก็เป็นการส่งแรงกายและกำลังใจให้กับ Channel เล็กๆช่องนี้ได้อยู่รอดและเติบโตต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปนี้กันเลยนะครับ ด้วยความคิดเห็นที่น่าสนใจของเจมี่ คาแรเกอร์นะครับเจมี่ คาแรเกอร์อดีตนักเตะลิเวอร์พูลและกูรูฟุตบอลชื่อดังในยุคนี้นะครับ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Sky Sports ไว้ว่า โดยส่วนตัวแล้วนะครับ เขาก็ยังคงคิดว่าโอกาสในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ยากมากอยู่ดีนะครับลิเวอร์พูลนะครับน่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้ามากกว่า ด้วยการแก้ไขปัญหา 2-3 อย่างที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้นะครับจวบจนถึงณนาทีนี้นะครับ เขาคิดว่าตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลขาดกองกลางระดับท็อปนะครับ และกองหลังอีก1คน ช่องว่างตรงนี้นะครับ ควรได้รับการแก้ไขในช่วงตลาดนักเตะมกราคมหรือช่วงซัมเมอร์หน้า หากลิเวอร์พูลนะครับแก้ไขในเรื่องนี้ได้เมื่อไหร่ ทีมลิเวอร์พูลนะครับก็น่าจะมีโอกาสได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าครับผม นี่ก็เป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจของแคมเจมี่ คาแรเกอร์นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูความคิดเห็นของเจแมนเพนนันกันบ้างครับ ล่าสุดนะครับเจแมนเพนนันอดีตนักเตะลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวที่น่าตกใจของเขาไว้ว่าสำหรับเขาแล้วนะครับเขาคิดว่าจุดอ่อนเดียวในทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ก็คือแอนดรูว์โรเบิร์ตสันเขานะครับเข้าใจดีว่าผู้คนนะครับอาจจะโกรธที่เขาพูดแบบนี้นะครับแต่เขาอยากเห็นลิเวอร์พูลไปซื้อแบ็กซ้ายใหม่ที่ดีกว่านี้ในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าจริงๆนะครับแม้ที่ผ่านมานะครับโรเบิร์ตสันจะช่วยเหลือทีมลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอดนะครับแต่ตอนนี้เพนแนนคิดว่าโรเบิร์ตสันนั้นเลยจุดสูงสุดของเส้นทางอาชีพของตัวเองแล้วลิเวอร์พูลนะครับจำเป็นต้องการแบ็กซ้ายที่เล่นเกมรุกได้ดีอีกหนึ่งคนในตอนนี้นะครับเพนแนนนะครับคิดว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับไม่ใช่จุดแข็งของทีมลิเวอร์พูลชุดนี้เลยนะครับและถ้าให้เขาพูดตามตรงนะครับเขาจะมีความสุขมากนะครับหากลิเวอร์พูลได้เจ้าคอนเซโลมาเล่นในตำแหน่งแบ็กนะครับเพราะคันเซโลสามารถเล่นได้ทั้งขวาและซ้ายได้นะครับเขาจึงรู้สึกผิดหวังมากที่ลิเวอร์พูลมองข้ามคันเซโลไปนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่บทความล่าสุดของเจมส์เพียร์สกันนะครับผมเจมส์เพียร์สนักข่าวสายหงส์จากเว็บไซต์ The Athletic นะครับก็ถือเป็นข่าวถือนะครับเป็นนักข่าวสายหงส์คนแรกเลยนะครับที่กล้าออกมาบอกผ่านสื่อบอกแบบตรงๆนะครับผ่านบทความที่เขาเขียนเลยว่าอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ไม่เหมาะกับการเล่นในตำแหน่งหมายเลข 6 ให้กับทีมลิเวอร์พูลนะครับก็นี่นะครับพาดหัวเลยนะครับว่าแม็ค อัลลิสเตอร์นะครับ is a fantastic player for Liverpool but he not best as a number 6 นะครับเจมส์เพียร์สนะครับได้เขียนไว้ในบทความของเขาไว้ว่าแม้เจอร์เกนคล็อปจะออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อครั้งล่าสุดว่ามันยังเป็นเรื่องที่เร็วเกินไปที่จะออกมาสรุปได้ว่าแม็ค อัลลิสเตอร์เล่นได้ดีที่สุดในตำแหน่งไหน แต่สำหรับเขาแล้วนะครับเขาคิดว่าแม็ค อัลลิสเตอร์ไม่เหมาะกับการเล่นในตำแหน่งหมายเลข 6 แม้ก่อนหน้านี้แม็ค อัลลิสเตอร์จะทำแอสซิสต์นะครับให้กับทีมลิเวอร์พูลได้ก็ตามนะครับแต่เขาก็มองว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับกำลังใช้แม็ค อัลลิสเตอร์ไม่ตรงตามคุณสมบัติและความสามารถที่แม็ค อัลลิสเตอร์มีแม็ค อัลลิสเตอร์ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการเล่นในตำแหน่งหมายเลข 6 นะครับช่วง 4 ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแม็ค อัลลิสเตอร์ยังเล่นให้กับทีมไบรตันนะครับแม็ค อัลลิสเตอร์มักถูกจับไปเล่นในตำแหน่งที่สูงกว่าหมายเลข 6 นะครับหรือไม่ก็เล่นตำแหน่งกองกลางคู่กันกับมอยเซส ไกเซโดแต่ที่ลิเวอร์พูลนะครับแม็ค อัลลิสเตอร์กลับต้องเล่นเป็นกองกลางหมายเลข 6 แบบเต็มตัวนะครับนี่เป็นความท้าทายใหม่ที่แม็ค อัลลิสเตอร์ต้องเจอในฤดูกาลนี้นะครับโดยในเกมนัดล่าสุดนะครับเจมส์เพียร์สวิเคราะห์ว่านะครับที่ทีมลิเวอร์พูลเสมอกับทีมไบรตันไปด้วยสกอร์2-2นะครับเจมส์เพียร์สวิเคราะห์ว่าแม็ค อัลลิสเตอร์เสียฟาวล์ให้นักเตะทีมไบรตันได้เล่นลูกตั้งเตะในพื้นที่อันตรายถึง 3 ครั้งเลยทีเดียวในเกมนั้นนะครับแม้ทีมลิเวอร์พูลนะครับจะอยู่ห่างจากจ่าฝูงเพียง 3 คะแนนเท่านั้นและเก็บชัยชนะได้ถึง 5 นัดจาก 8 นัดที่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกแต่เจมส์เพียร์สก็มองว่าทั้ง 8 นัดที่ลิเวอร์พูลลงเล่นในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากมากมายเกือบทุกนัดเลยทีเดียวนะครับบทบาทกองกลางหมายเลข 6 ก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับซึ่งต้องได้รับการจัดการตอนนี้แม็ค อัลลิสเตอร์กำลังลงเล่นในบทบาทที่ไม่เหมาะสมนะครับและผลงานในสนามของเขาก็ได้แสดงให้เห็นแล้วเจมส์เพียร์สเชื่อว่าทีมลิเวอร์พูลนะครับจะได้รับผลประโยชน์สูงสุดจากตัวแม็ค อัลลิสเตอร์กลับมาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างแน่นอนนะครับหากลิเวอร์พูลจับแม็ค อัลลิสเตอร์ไปเล่นในตำแหน่งอื่นที่มีอิทธิพลต่อเกมในสนามมากกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ครับนี่ก็เป็นนะครับความคิดเห็นส่วนตัวจากบทความล่าสุดของเจมส์เพียร์สครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดูบทสัมภาษณ์ของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์กันบ้างนะครับแม็ค อัลลิสเตอร์นะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ทีมลิเวอร์พูลเสมอกับทีมไบรตันกับทางเว็บไซต์ liverpoolfc.com ไว้ว่าเกมนัดล่าสุดที่ทีมลิเวอร์พูลเสมอกับทีมไบรตันนะครับเขายอมรับว่าทีมเรานั้นเริ่มต้นได้ไม่ดีเลยนะครับแต่หลังจากหมดช่วงพักเบรกให้กับทีมชาติไปนะครับพวกนักเตะลิเวอร์พูลก็จะกลับมาทำงานหนักต่อไปกันอีกครั้งเพื่อกลับมาเอาชนะทีมคู่แข่งในลีกให้ได้อีกนะครับนี่คือสิ่งที่พวกนักเตะลิเวอร์พูลต้องการในตอนนี้เขายังบอกอีกว่าตัวเองนั้นรู้สึกเสียดายนะครับที่ทีมลิเวอร์พูลไม่สามารถเก็บได้อีก2แต้มนะครับเพราะไม่สามารถป้องกันลูกตั้งเตะได้ทีมไบรตันเป็นทีมที่ดีนะครับและพวกเรารู้เป็นอย่างดีว่าพวกเขานั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหนช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาทีมไบรตันพัฒนาขึ้นมากนะครับแม็ค อัลลิสเตอร์ยังบอกอีกว่าเขานั้นนะครับยังคงรู้สึกเสียดายประตูแรกที่ลิเวอร์พูลเสียให้กับทีมไบรตันเพราะเขาคิดว่าตัวเองนั้นน่าจะทำได้ดีกว่านี้เขาควรรู้ว่านักเตะคู่แข่งยืนอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับนี่แหละคือฟุตบอลนักเตะทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้เสมอเวลาลงแข่งแต่นักเตะลิเวอร์พูลนะครับก็มีปฏิกิริยาตอบสนองที่ดีมากหลังเสียประตูแรกส่วนเรื่องการเล่นในตำแหน่งกองกลางหมายเลข6นั้นนะครับแม็ค อัลลิสเตอร์ยอมรับเลยว่าตัวเองนั้นชอบเล่นนะครับกองกลางหมายเลข6มากนะครับเขาชอบเล่นในตำแหน่งนี้จริงๆและเขาก็เคยพูดเรื่องนี้ไปหลายครั้งแล้วนะครับเขาพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่สามารถทำได้เพื่อตอบแทนความไว้วางใจของเจอร์เก้นคล็อปสตาฟโค้ชและเพื่อนร่วมทีมนะครับและเขาคิดว่าช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาตัวเองนั้นเล่นเกมรับได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเขารู้สึกดีนะครับที่ได้เล่นในตำแหน่งกองกลางหมายเลข6นะครับก็เรียกได้ว่ายืนยันจากเจ้าตัวเลยนะครับว่าตัวเองนั้นมีความสุขมากกับการเล่นในตำแหน่งกองกลางหมายเลข6นะครับแม้ว่าช่วงนี้นะครับเรากูรูที่เชี่ยวชาญเรื่องฟุตบอลนะครับและเหล่าแฟนบอลลิเวอร์พูลบางกลุ่มนะครับจะออกมาวิจารณ์ว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นกำลังใช้แม็ค อัลลิสเตอร์ในบทบาทที่ไม่เหมาะสมนะครับก็คือจับแม็ค อัลลิสเตอร์ในตำแหน่งไปเล่นในตำแหน่งหมายเลข6นะครับแต่แม็ค อัลลิสเตอร์ก็ยังยืนยันครับว่าตัวเองนั้นมีความสุขดีกับการเล่นในตำแหน่งนี้ครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดูบทสัมภาษณ์ล่าสุดของนาบี้เกต้าอดีตนักเตะลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับนาบี้เกต้านะครับก็ได้ยอมรับผ่านสื่อใหญ่ในประเทศเยอรมันอย่างบิลเลยว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลนั้นเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากนะครับเพราะอาการบาดเจ็บของเขามักมารบกวนอยู่เสมอเวลาที่ใกล้จะได้ลงสนามเขาจึงรู้สึกขอบคุณภรรยาและลูกสาวของเขานะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้กับเขามาโดยตลอดนะครับตอนนี้ทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของเขาก็คือลูกสาวนะครับที่ตอนนี้อายุครบ 6 เดือนแล้วนะครับและล่าสุดนะครับนาบี้เกต้าก็เจออาการ บาดเจ็บมารบกวนอีกครั้งนะครับแม้จะย้ายไปเล่นให้กับทีมใหม่อย่างแวร์เดอร์เบเมนก็ตามนะครับเพราะได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อในเกมที่แพ้ทีมฮอฟเฟนไฮม์ไปด้วยสกอร์2-3 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างน่าเห็นใจนาบี้เกต้าเลยจริงๆนะครับแม้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนนะครับรวมถึงผมเองจะรู้สึกเซ็งนะครับกับอาการบาดเจ็บของ นาบี้เกต้านะครับตลอดเวลาที่เขาอยู่กับทีมลิเวอร์พูลนะครับแต่นาบี้ก็บอกเลยว่าอาการบาดเจ็บนั้นนะครับเป็นสิ่งที่เขาก็เซ็งนะครับและลำบากใจนะครับไม่ต่างจากแฟนบอลลิเวอร์พูลเช่นกันนะครับก็น่าสงสารมากนะครับดูทรงแล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้อีกต่อไปนะครับสัก1หรือ 2 ฤดูกาลข้างหน้านะครับนาบี้เกต้าก็มีโอกาสมากเลยทีเดียวนะครับที่จะ retire จากอาชีพนักฟุตบอลนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับจะให้กำลังใจนาบี้เกต้ากันแบบห่างๆกันด้วยนะครับเพราะชีวิตของเขานะครับค่อนข้างน่าสงสารและน่าเห็นใจเลยทีเดียวนะครับอย่างน้อยนะครับเขาก็ช่วยพาทีมลิเวอร์พูลนะครับเป็นแชมป์หลายรายการเลยทีเดียวนะครับระหว่างที่เขาอยู่กับทีมลิเวอร์พูลนะครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาดูการตอบคำถามของโดนัลด์คูมันผู้จัดการทีมชาติเนเธอร์แลนด์กันบ้างนะครับซึ่งล่าสุดผู้จัดการทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้นะครับก็ออกมาพูดเยาะเย้ยไรอัน กราเฟนแบร์กนักเตะลิเวอร์พูลผ่านสื่อเลยทีเดียวนะครับสถานการณ์ของไรอัน กราเฟนแบร์กกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ตอนนี้นะครับล่าสุดก็ไม่ถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่นะครับผู้สื่อข่าวจึงนำประเด็นนี้ไปถามโรนัลด์คูมันผู้จัดการทีมชาติเนเธอร์แลนด์และอดีตผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันนะครับถึงสาเหตุว่าทำไมถึงไม่เรียกกราเฟนแบร์กติดทีมชาติชุดใหญ่นะครับทั้งที่นะครับช่วงที่ผ่านมากราเฟนแบร์กก็โชว์ผลงานได้ดีกับทีมลิเวอร์พูลนะครับทั้งทำแอสซิสต์และทำประตูนะครับซึ่งโรนัลด์คูมันนะครับก็เยาะเย้ยกราเฟนแบร์กนะครับที่ไม่ถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ผ่านสื่อเลยว่าสาเหตุที่กราเฟนแบร์กไม่ถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่มีอยู่ด้วยกัน2สาเหตุนะครับสาเหตุที่1ก็คือไม่เป็นเพราะนะครับพฤติกรรมของกราเฟนแบร์กที่ปฏิเสธการถูกเรียกติดทีมชาติชุดเล็กนะครับและสาเหตุที่2ก็คือกราเฟนแบร์กไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลมากนักนะครับทั้งที่ขอถอนตัวจากทีมชาติเพราะต้องการปรับตัวกับทีมลิเวอร์พูลแต่สุดท้ายแล้วกราเฟนแบร์กกลับไม่ได้รับโอกาสลงสนามเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลมากอยู่ดีนะครับก็เรียกได้ว่าโรนัลด์คูมันนะครับเยาะเย้ยกราเฟนแบร์กผ่านสื่อเลยทีเดียวนะครับดูทรงแล้วอนาคตทีมชาติของกราเฟนแบร์กนะครับก็ค่อนข้างนะครับก็เรียกได้ว่า มืดมนเล็กๆนะครับตราบใดที่โรนัลด์คูมันนะครับยังเป็นผู้จัดการทีมชาติเนเธอร์แลนด์อยู่นะครับดูทรงแล้วกราเฟนแบร์กก็ไม่น่าจะถูกเรียกติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับก็มีแต่นะครับอาจจะกราเฟนแบร์กต้องไปขอโทษนะครับหรือไม่ก็พี่ใหญ่อย่างเวอร์จิลฟานไดเป็นคนพูดนะฮะกราเฟนแบร์กก็อาจจะถูกเรียกติดทีมชาติอีกครั้งนะครับอย่างไรก็ตามนะผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่กราเฟนแบร์กไม่ถูกเรียกติดทีมชาตินะครับเพราะนะครับจะได้ป้องกันอาการบาดเจ็บมารบกวนนะครับก็ติดตามเอาใจช่วยกราเฟนแบร์กด้วยเช่นกันด้วยนะครับทุกคนนะครับเพราะดูแล้วอนาคตของเฟนแบร์กก็นั้นในทีมชาติก็คลุมเครือนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับหากถูกใจคลิปนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนรวมถึง donate เป็นตัวเงินผ่านทาง Super Thanks เข้ามาได้นะครับก็สามารถช่วยเหลือให้channel เล็กๆช่องนี้ได้มีลมหายใจอยู่รอดต่อไปในโลกของ YouTube นะครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ